สวัสดีครับพบกับผมเจมส์ณัฐกุลช่องขายที่ดินทองเมืองโคราชนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาไปรับชมนะครับที่ดินหนึ่งไร่กว่านะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนะครับติดถนนสาธารณประโยชน์นะครับผมตรงข้ามที่ติดคลองแบบนี้เลยนะครับผม ยกแปลงนะครับหนึ่งไร่ห้าสิบตารางวานะครับราคาไม่ถึง สองแสน บาทนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับไปกันเลยครับ
สวัสดีครับคลิปนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ตำบลหนองกราดนะครับ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูที่ดินแปลงเล็กนะครับผมติดถนนสาธารณประโยชน์นะครับเป็นถนนหินคุกนะครับผม ตรงข้ามกับที่ดินนะครับเป็นคลองส่งน้ำนะครับตามต้นคลิปเมื่อกี้เลยนะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับมีขนาดเนื้อที่ทั้งหมดนะครับ หนึ่งไร่ห้าสิบสองตารางวานะครับ ด้านหน้าของที่ดินนะครับได้ถมไว้แล้วนะครับประมาณสองร้อยตารางวานะครับผม จะเป็นที่สวนนะครับถึงที่นานะครับที่ดินแปลงนี้นะครับ เอกสารสิทธิ์นะครับเป็นโฉนดคุดแดงนะครับผม เนื้อที่นะครับหนึ่งไร่ห้าสิบตารางวานะครับผมเจ้าของที่ดินนะครับได้ร้องขายยกแปลง ในราคาเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหาที่ดินนะครับไว้ปลูกสร้างบ้านอยู่อาศัยนะครับ ทำบ้านสวนนะครับผมหรือว่า ไว้อยู่ยามเกษียณนะครับที่ดินแปลงนี้เหมาะมากเลยนะครับผม อยู่ใกล้กับเพื่อนบ้านนะครับเพียงสองร้อยเมตรเท่านั้นนะครับน้ำประปาไฟฟ้านะครับก็อยู่ตรงนั้นเลยนะครับผม ที่ดินนะครับถือว่าราคาโอเคมากนะครับผมราคาถูกมากนะครับได้ขนาดเนื้อที่ เป็นไร่เลยนะครับไร่กว่าอีกด้วยนะครับผมเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงด้วยนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับ ภายในปีหน้านะครับอำเภอด่านขุนทดนะครับก็จะ เปิดโครงการนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองเส้นใหม่นะครับผม เริ่มก่อสร้างนะครับ ภายในปีหกเก้านะครับผม ที่ดินนะครับจะอยู่ ใกล้กับถนนหมายเลขนะครับสองสองหนึ่งเจ็ดนะครับเพียง สองจุดห้า กิโลเมตรนะครับ อยู่ใกล้องค์การบริหารส่วนตำบลหนองกาดนะครับสามกิโลเมตรนะครับผมอยู่ใกล้วัดบ้านไร่นะครับผมวัดหลวงพ่อคูณนะครับ สี่จุดห้า กิโลเมตรนะครับ อยู่ใกล้ที่ว่าการอำเภอด่านขุนทดนะครับเพียงสิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับ และอยู่ห่าง จากเมืองนครราชสีมานะครับเพียงห้าสิบกิโลเมตรนะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับด้านหน้าของเขานะครับจะมีขนาดความกว้างนะครับยี่สิบแปดเมตรนะครับ ทิศตะวันออกนะครับจะมีขนาดความยาวแปดสิบห้าเมตรนะครับ ทิศตะวันตกนะครับจะมีขนาดความยาวเจ็ดสิบเอ็ดเมตร และท้ายที่ดินนะครับทิศเหนือนะครับจะมีขนาดความกว้างนะครับยี่สิบแปดเมตรนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหาที่ดินนะครับ เพื่อไว้อยู่ยามเกษียณนะครับ ไว้พักผ่อนวันหยุดนะครับผมทำเกษตรนะครับสร้างบ้านสวนไว้นะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับแนะนำเลยนะครับว่าโอเคมากนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ และดินดีนะครับผม ด้านหน้าที่ดินก็ปลูกพริกอยู่นะครับผม ปลูกพริกไว้ขายนะครับ สำหรับลูกค้านะครับสนใจอยากจะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า สอง สี่ สอง หก นะครับ หรือแอดไลน์ ไอ ดี นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า สอง สี่ สอง หก นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดติดตามนะครับกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ